สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาแรงเลขสายด่วนวงใน งวด 17 มกราคม 66 มาแรงเลขสายด่วนวงใน หลุดมาแล้ว 17 มกราคม 66 มาแรงสุดๆสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 เลขมาแรงในกลุ่มดูแล้วน่าจะเป็นเลขสายด่วนวงในที่กำลังเป็นกระแสมาแรง และเป็นที่พูดถึงในกลุ่มมากที่สุด เพราะเลขสายด่วนวงใน คัดตัวเลขมาให้แล้ว เอาใจคนงบน้อยสุดๆ จะมีเลขอะไรบ้างนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลย เลขสายด่วนวงใน เลข 3 ตัว 495 เลข 2 ตัว 9559 แถมยังสามารถนำเลขไปไขว้กันได้ เช่น เลข 3 ตัว 495 594 459 945 954 เลข 2 ตัว 95 59 99 55 44 49 94 45 54 เป็นต้น อย่างไรก็ตาม แนวทางดังกล่าว เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ